ไร้ๆยังไง ก็ไม่ผิด ฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ถ้าชอบฉันแล้วก็ทนดิ เคไหมเธอ
แสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ของผมนะฮะ
ตอบคำถามนี้ก่อนตอบคำถามนี้ก่อน
อะไรนะ
เอาแสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งบางส่วนชอบบาง part บาง part ก็พอทนได้
ทำไมถึงแข่งอะไรกันเหรอเนี่ยไม่เคยคิดจะแข่งอะไรกับเธอเลยนะ ก็เลยรู้จักกันมาเอาจริง
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
ฉันจะแข่งอะไรกับเธอ
แข่งทำถามจริงว่าแข่งทำไมทำไมตอนนั้น
ฉันจะแข่งกับเธอทำไมฉันชอบอย่าสิจะแข่งกับเธอทำไม
ก็คือเขาบอก ก็เธอเป็นบ้าไง
คือจริงๆอยากรู้จักผมมานานแล้วไงแต่ว่าทำเป็นอาร์ต
ไม่เคยรู้จักเลยถ้ามาชวนแล้วทำไมต้องไป
ฮะอ้าว ก็เป็นคนมีมารยาทไงเราก็ต้องคอยตามไปบ้างบางทีก็ เห็นอยากรู้จักเรา
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
ไอ้นี่อยากรู้จักเราจังวะเอาไปก็ได้อย่างนั้น
อันนู่นนี่นั่นฉันยอมอยู่บนนี้ในสื่อ
ชีวิต
ชีวิตจริงฉันนั่งล้างจาน
ขอโทษนะเธอจับน้ำยาล้างจานครั้งล่าสุดกี่ปีแล้ว
ทำไมอ่ะก็ฉันรอบนั้นฉันก็ล้างฉันเป็นคนล้าง
ฉันล้างตลอดอยู่บ้านฉันก็ล้าง
ฉันเป็นคนล้าง
ผมก็เห็นเขาไปฟิตเนสมันก็ดีกับเขาผมก็ยินดีกับเขา
แล้วโกหกทำไม
ผมก็ไปฟิตเนสผมไม่ได้โกหกผมแค่ไม่ได้บอก
ก็เอาแต่ไปเที่ยวมันจะพักผ่อนเยอะได้ยังไงทำงานเสร็จก็ไปเที่ยว
รู้ได้ไงไปเที่ยวรู้ได้ไงแล้วตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะอะไร
เพราะว่าอากาศเปลี่ยน
เพราะไปเที่ยว
เต็มอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่ล้างให้
ฮะ
แล้วทำไมไม่ล้างให้
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
วันอื่นผมก็ล้างให้แล้วถามว่าวันนั้นใครถ่ายก่อนนี่กาแฟผมก็ชงให้กินนี่ถ่ายสายเพราะตื่นเช้าผมชงกาแฟไว้ให้แต่เช้าแต่เมื่อคืน
อ่ะพูดสิพูดสิว่าคืนนั้นถ่ายเสร็จเข้ามานี่ก็หลับไปแล้วหลับไปแล้วทำไงนี่ก็เข้ามา
แค่พูดไปนั่นน่ะ แล้วผมต้องนั่งตาแข็งรอหรือไงอ้าว
นั่งล้างที่ร้านกาแฟไง
เวลาผมถ่ายเวลาผมเดี๋ยวก่อนพอก่อน
ที่มันดิฟไว้ให้กินน่ะ
เวลาผมถ่ายมันก็นอน เวลามันถ่ายผมก็นอนผมก็ผิดถ้าเรื่องมากเมื่อไหร่คือใช่เลย ก่อน
โอ้
แล้วมือหัก
ยอมได้ไงอ่ะกินยอมได้ไงอ่ะ
ไหลแข็งขนาดนี้เลยมือหัก
เออ ดูดิ เออไม่ยอมแล้ว three two one
เวอร์เวอร์
โอ้โห เพราะว่า เอ้ย因为 BK 说到他呢不想欺负弟弟，就是不想。ทำไมอ่ะรังเกียจเหรอ
ก็อันนี้ฉันทานไปแล้วไง
เธอรังเกียจเหรอ
ไม่ใช่เธอจะรังเกียจฉันเหรอ
เธอรังเกียจฉันใช่ไหมล่ะ
อ่ะงั้นเอาคืนมาเดี๋ยวฉันทาฉันไม่ทำปัญหา
ได้
告诉我们你的高级感。
มันด่าคนจะพูดโป๊ะโป๊ะโป๊ะ อะไร ให้เขาเลยคิดถึงผมไง
ขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
พูดที่ตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
โหเนี่ยมันก็
ได้แล้วเอาวะเอาวะเอาวะให้จับให้จับให้จับ
บ้าง
ไหนลองจับดูลองจับดู
แหม แล้วไม่จับนะเมื่อวานนั้นเจนนี่อยู่นั่นน่ะนี่อยู่นั่นน่ะ
อะไรมั่ว
ถ่ายงานอยู่ก็มานี่อยู่นั่นน่ะ
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
ผมก็รักเขาเหมือนกัน เมื่อก่อนผมเนี่ยขอพ่อขอแม่ผมหรือยัง
อุ้ย
ไม่เห็นจะยากเดี๋ยวกอดคนอื่น
ยอมหรือเปล่า แน่
เล่นเกมดีกว่า